เป๊ะชิบหาย หมูอ่านดาวก่อน เออ โอ้เป๊ะเกิน Woodpecker ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ลงพริกเหมือนเดิมดีกว่า ลงพริกทีไรบันเทิงทุกทีครับทุกคนไป อุ้ยสองตี้ได้อยู่เกมนี้สนุกอีกแล้ว ฟุบ ลมมาบินโฉบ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  สวย อุ้ยไม่มีปืนเลยไหม เอาเชี่ย ผมก็มีปืนอักอยู่นี่หว่าทำไมผมไม่เอาอักยิงวะ บางทีก็มันคิดไม่ทันนะ ผมอยากเล่นปืน woodpecker ทุกคน โอ้ยสะใจเกินไปเปล่าสะใจเกินไปเปล่า สะใจเกินไปเปล่าฮะฮะสะใจเกินไปเปล่า สะใจเกินไปเปล่า สวย แล้วสุดท้ายพอดีโอ้โหเกือบไปแล้วเมื่อกี้ผมบอกเลยแล้วว่าผมผมกดค้างเลย <laughs> คือไม่สนโลกแล้วอ่ะเมื่อกี้ โอ้อยากได้ wood อ่ะอ้าวนี่ไง ว้าวได้มาแล้ว woodpecker ปกติมันก็ drop ตามบ้านใช่ปะ damage มันเท่ากับตัว SVD หรือว่า Dragunov เลยนะทำไมมัน drop ง่ายจังมีไหมอ่ะน่าจะหมดแล้วเนาะไปไปกันดีกว่าเฮ้ยมาอ่ะมีคนแล้วเฮ้ย อือ อือ เฮ้ยงัด เอออุ้ยเสียงมันนุ่มมากเลยอ่ะทุกคน มึงหลบเหรอเฮ้ยมึงหลบมาได้ ทุกคนทุกคนเมื่อกี้เขาหลบผมหรือเปล่าวะทุกคนทำไมผมยิงไม่โดนวะ อ่ะทำไมทำไมผมยิงไม่โดนแล้วมันหลบผมเหรอคุณตีนเหรอฮะ ในในเซิร์ฟไทยเสียงไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ป่ะอุ้ยแต่มันเจ๋งมากนะเสียงแบบทุกคนทุกคนทุกคนฟังเสียงนะเดี๋ยวผมจะถอดเก็บเสียงออกก่อนนะทุกคนฟังเสียงนะ ได้แล้วใส่เก็บเสียงนะ อุ้ยจ้าบ อุ้ยเสียงจ้าบมากทุกคนเสียงจ้าบมากผมบอกเลยผมพูดเลยนะในช่องผมอ่ะผมยังไม่เคยมีคลิปปืนไอ้ woodpecker เลยนะ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเล่นปืนนี้เลยนะเฮ้ยแต่เสียงมันจ้าบอยู่นะครับทุกคน เนอะแต่เมื่อกี้เนี่ยมันคืออะไรวะ คือมันหลบกระสุนผมหรือเปล่า ทำไมมันยิงไม่โดนวะทุกคนคือเมื่อกี้ภาพมันยังอยู่ในหัวมือเลยครับ
หมูอ่าน ดาวก่อน
สมมุติว่าสมมุติว่าอ่าเนี่ยคือหัวมันนะยิงอย่างเงี้ยปิ้ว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 คือมึงจะเฉียดทำไม เป๊ะชิบหาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับ โอ้เป๊ะเกิน สุดยอดว่ะพี่หมูสุดยอด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
What the fuck was that?
เรามีข้อถกเถียงละเรามีข้อถกเถียงละเมื่อกี้เนี่ยผมยิงหัวไปหนึ่งสองร้อยสิบห้า เดี๋ยว แปลว่ามันติดหมวกสามแน่ๆเลยแต่ติดหมวกสามมันก็มันก็ไม่ควรที่จะเป็นหนึ่งร้อยไอ้สองร้อยสามสิบห้าป่ะ อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ sniper ที่แท้จริงครับผมเรียกผมเรียกเรียกผมว่าหมูโคบครับทุกคน บอกแล้ว อ๋อ โอ้ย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  คุณจะวัดกับผมเหรอถ้าคุณจะวัดอ่ะผมรบกวนเอาสังฆทานมาด้วย นี่ไง
หมูอ่านดาวก่อน
ตาย
Bruh.
แล้วนั่นมันตายไหมน่ะ ตายใช่ปะ <laughs> กดตีนอ่ะมึงขึ้นไปทำไม <laughs> มึงขึ้นไปทำไมกูไม่เข้าใจเลยว่ามึงขึ้นไปทำไม รู้นะว่ามันอยู่ข้างบนน่ะแต่ก็ฟาร์มสบายใจเหลือเกินนะเราเนี่ย ผมจะไม่ยิงเขานะผมจะผมจะเอาหัว ผมก็จะเอาหัวเขาให้ได้อะ เฮ้ยเขายังอยู่ข้างบนไหมเนี่ยเออยังอยู่ยังอยู่
หมูอ่านดาวก่อน
เออ โอ้ย ชื่นใจจริงๆเลย ว่าแต่ผมชักติดใจปืนนี้แล้วอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันหาง่ายกว่า Dragunov นะ อืมมันดูหาง่ายกว่า Dragunov อะแล้ว damage ที่มันมีคือมันไม่เบาเลยนะ ที่แรงมากเลยนะ Woodpecker เราเล่นข้างล่างดีกว่า ข้างล่างมีที่หลบเยอะกว่าไงนี่ SVD มีคนใช้ Dragunov อุ้ย อุ้ยยิงไม่ออกโอ้ย โอ้ยยิงไม่ออก เฉียบปะเฉียบปะ เฉียบปะ เฮ้ย เออสักทีสักทียิงยากจังอะฮะ ยิงยากเหรอยิงยากมากเปล่า สวย สวย อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก ผมรู้สึกว่าผมขยับเมาส์ไม่ค่อยไปอ่ะ เมื่อกี้น่าจะยิงโดนตั้งนานแล้วก็ไม่โดน เขายิงข้างบนอ่ะ อยู่ที่ว่าต้นไหนแค่นั้นเอง หรือเขาหลอกผมวะ เออ เขาหลอกผมปะเนี่ย โดนหลอกแล้วมั้ง น่าจะโดนหลอกน่าอยู่ข้างล่าง เฮ้ย สุดท้าย ไป วู้ ไอ้ มัน ได้สิบเก้าคิว damage แปดพัน Woodpecker แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผม ตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู